ฮัลโหลครับสวัสดีครับอยู่กับ ZEEKUNG ONLINE นะคะไอ้นะครับ เฮ้ยจะกลายเป็นผู้หญิงละ วันนี้ผมก็จะมาสอนอัดใน ในโทรศัพท์ อ่าไงวะ เข้าอินเทอร์เน็ตนะฮะ ข้าทำไมอินเทอร์เน็ต บ้า เข้าไป store แล้วอ่าไม่ใช่นี้ อ่า แล้วกดไปว่า M O B I เนี่ย I Z E N กดไป แล้วเห็นอันที่สองไหม กดเข้าไป แล้วกด กด กดติดตั้ง ปุ๊บ แล้วกดติดตั้ง มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ อ่า แล้วก็สมัครอะไรของเขาไปให้เรียบร้อย เสร็จแล้วตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม มันยังใช้ไม่ได้ มันยังกดไม่ได้ เราต้องไปโหลด ของ Android นะ ต้องไปโหลด ปลั๊กอิน Samsung เวอร์ชันสอง กดติดตั้ง แล้วมันก็จะติดกดติดตั้งให้ กดติดตั้งมาแล้ว อ่า กดติดตั้งเสร็จ แล้วเราก็มากดเข้าที่ ตัวของเรา กดตัวนี้ แล้วกดคำว่า Record นะตัวนี้มันเป็นเหมือนกล้องอ่ะ กดไปปั๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ขึ้นมาเป็นตัว M ฮะ แต่วันนี้ผมปรับให้มันไม่เห็น เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมตอนเรากดมันจะเป็นรูปตัว M เห็นไหมเห็นไหม แล้วมันก็จะมีกดถ่าย ถ่ายรูป แล้วก็ปรับแต่ง นี่ ถ้าเนี่ย เราปรับเต็มมันก็จะเป็นตัว M แบบนี้ เห็นไหมเห็นไหม แต่ผมปรับปิดไป มันก็จะเป็นรูปวงกลมเฉยๆ แล้วเราก็กดแค่ตรงมันแค่นั้น แล้วเราก็กดถ่ายปั๊บ แล้วเรากดแค่นี้ แล้วก็ลากไปไหนก็ได้ แล้วเราก็เริ่มแคสเกมของเรา หรือว่าจะถ่ายอะไรก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทสเข้ามาครับ อืม เซิร์ฟไหนวะเนี่ย ไหนไหนไหน เซิร์ฟอะไรก็ได้มา อ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวก็ วาง ที เอ็น ที ก็ได้ เซิร์ฟนี้เซิร์ฟน้องเล่นนะ น้องเล่น แล้วเราเปิด เห็นไหม โอเค เอ้ย เหมือนดาบเลย ดาบหรืออะไร เฮ้ยเจอ อ่า แค่นี้ถ้าเราจะหยุดถ่ายเราก็กดแค่ตัวที่เดิมแล้วกดตัวเห็นไหมที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี้ย อ๋อ เรากดไปแค่นั้นแหละครับ อืม ลองไปใช้ดูนะครับ เผื่อมันจะเป็นสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ หรือเป็นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกผมเดี๋ยวผมจะช่วยบอกแก้ให้นะนะครับ อ่า ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ